สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาไปรับทรงผมฟรีนะ เป็นทรงผมสีขาวอนิเมะอันนี้เลย แจกทั้งหมด 1,000 ชิ้นนะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะทุกคน เราอยากรู้นะคะ ว่าทำไมผู้ติดตามเราถึงลดนะคะทุกคน เราตั้งใจทำคลิปมากๆเลย ก็ทุกคนก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ให้ทุกคนเข้ากลุ่มนี้ก่อนเลยนะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดรับล็อกอินประจำวันก่อนได้เลย แล้วกดกากบาทออกนะ กดคำว่าเล่นได้เลย ทุกคนก็จะเข้ามาสู่ในตัวเกมของเขา แล้วให้ทุกคนเดินไปที่ร้านค้าได้เลยนะ ก็จะอยู่ตรงนั้นเลย เราจะบอกไว้ว่าของฟรีไม่มาตอนนี้นะ จะมาในเวลาตี 3 วิธีการได้รับก็คือทุกคนต้องอยู่ในแมปเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ก็คือตั้งแต่ตี 3 ถึงตี 4 แล้วทุกคนก็สามารถกดรับได้เลย แต่ทุกคนต้องกดให้ทันคนอื่นนะคะ ถ้ากดทันก็ได้ไปนะ ก่อนจะไปก็ฝากติดตามด้วยนะ